สวยหล่อโปรไฟล์ดี เปิด8โปรไฟล์พี่น้องดาราคนดังไม่ได้เข้าวงการ บอกเลยว่าแต่ละคนหน้าที่การงานไม่ธรรมดา หล่อสวยเก่งแม้ว่าจะไม่ได้เข้าวงการตามพี่ตามน้อง จะมีใครกันบ้างเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 8 แต้วณฐพรและเต่าณฐวดีสองสาวสวยจากบ้านตระกูลเตมีรักคลานตามกันมาตั้งแต่เกิดและเป็นพี่สาวที่รักน้องมาก เวลาน้องมีปัญหาอะไรก็ออกโรงปกป้อง แม้ว่าคนเป็นพี่จะไม่ได้เข้าวงการบันเทิงตามน้องสาว แต่ก็มีหน้าที่การงานมีดีกรีเป็นถึงหมอทันตแพทย์ แม้ว่าจะต่างขั้วต่างสไตล์ แต่ก็บอกเลยว่าหน้าตาดีโปรไฟล์ดีไม่แพ้กันเลยละจ้า อันดับที่ 7 กัจจัง จีรันธนิน และนายณภัทรน้อยคนที่จะรู้ว่าสาวกัจจังมีน้องชายและเป็นอดีตแฟนหนุ่มของแพทณปภา มีดีกรีเป็นถึงนายตำรวจจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันรับอาชีพเป็นข้าราชการเป็นตำรวจนครบาล เรียกได้ว่าหล่องานดีไม่แพ้พี่สาวเลยละจ้า อันดับที่ 6 ท็อปจรณและไทยไพบูลย์พระเอกหนุ่มหล่อมีน้องชายแท้ๆเติบโตมาด้วยกัน แต่นิสัยต่างกันสุดขั้ว โดยหนุ่มท็อปนั้นจะนิสัยเหมือนแม่ ส่วนน้องชายจะนิสัยเหมือนพ่อ แม้ว่าจะไม่ได้ออกสื่อแต่บอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา มีดีกรีเป็นถึงนายตำรวจจบปริญญาโท และเป็นพี่น้องที่รักและสนิทกันมาก ถึงจะต่างสายงานแต่บอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาทั้งคู่จ้า อันดับที่ 5 เมี่ยงปรางและหมากปรินสองพี่น้องชาวเหนือจากตระกูลสุภารัตน์คอย support สนับสนุนในทุกเรื่อง น้องชายเป็นถึงซุปตาดาราหนุ่มฮอต โดยสาวเมี่ยงก็เคยผ่านการทำงานในวงการบันเทิงมาก่อน แต่ก็ต้องหยุดไป เพราะว่าอยากเดินตามความฝัน ได้ทำงานบนเครื่องบินเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินดัง บอกเลยว่างานดีไม่แพ้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยล่ะจ้า อันดับที่ 4 ฤทธิ์กาชัย และพิษกาชัย หนุ่มหล่อจากบ้านกาชัย บอกเลยว่าสองพี่น้องคู่นี้หล่อเข้มแถมโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา น้องชายเป็นถึงคนในวงการบันเทิง ส่วนพี่ชายก็มีดีกรีเป็นถึงนักบินของสายการบินพาณิชย์ชื่อดัง และเป็นสามีของเนยในโกจำสนิทกับน้องชายมาก หากิจกรรมทำด้วยกันอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่างานดีไม่แพ้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยล่ะจ้า อันดับที่ 3 บอมธนินและโจ๊กประพาน น้องชายของพระเอกดัง มีดีกรีเป็นถึงคุณหมอ จบจากศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากจะมีศักดิ์เป็นแพทย์ นอกจากนี้น้องชายของเขาก็มีความสามารถในด้านการแสดง เคยผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้ว ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อันดับที่ 2 แม็กวทันยู และมินพิชยา พี่ชายสุดหล่อที่หน้าตาดีไม่แพ้น้องสาว แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่มีดีกรีขึ้นแทนเป็นผู้บริหารบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดขอนแก่น มีโครงการหมู่บ้านอยู่ในกำมือที่ต้องดูแล ทั้งหน้าที่การงานหน้าตาดีแบบนี้สุดยอดเลยจริงๆ อันดับที่ 1 บีมกวี โบ๊ทนาวี และเบียร์พนา ครอบครัวสุดเก่งจากบ้านตันจรารักษ์ โดยบีมกวีนั้นมีพี่ชายและน้องชายแท้ๆ มีดีกรีเป็นหมอทั้งคู่ โดยพี่เบียร์และน้องโบ๊ทเป็นถึงคุณหมอรักษาโรคหัวใจ ทั้ง 3 สนิทกันมากแม้ว่าทั้งหมดจะแต่งงานมีครอบครัวกันไปแล้ว แต่ก็คอยไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด